ไปแล้วก็ปึ๊บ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  โอ้โห
Be there to verify the material.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Hitman Blood Money นะครับผม วันนี้ผมจะมา
We've been losing a lot of agents lately, forty-seven.
พาทุกคนไป ทำ ภารกิจ House Card นะครับผม
Any mission could be a setup at this point.
โดยที่เราจะไม่ใช้ปืนสักกระบอกเลยนะครับผมไปเลยครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องนี้มันจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าผมค้นพบวิธีของตัวเองแล้วนะครับผม ก็คืออย่างแรกเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับให้สังหารสามคนเราก็มาประจำจุดก็คือตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือยืนรอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับผม อืมเอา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  เหมือนมีการข้องใจกันเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ เล่นอันนี้ก็จะเล่นแบบโปรนะครับผมก็จะ จะมองไม่เห็นจะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากศัตรูนะครับนอกจากเป้าหมายนะฮะเราจะหลบอยู่มุมนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะยืม มือสังหารคนนะครับผม part นี้ มาแล้วครับรถหนึ่งคันนะฮะ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับผมเราจะลองโยนเหรียญไปกลางถนนนะครับ ฮึบ อ่าตอนนี้เหรียญไปกลางถนนเลยนะฮะแต่ว่าไม่มีใครเดินไปนะครับแต่ว่าเราสามารถทำได้นะ คนแรกมาแล้วนะฮะ ประธานท่านแรกมาแล้วนะฮะจากนั้นเราก็กำระเบิดแล้วก็ขว้างไปเลยฮะฟิว พอลงตรงหัวปุ๊บเราก็กดระเบิดเลยครับ ตึ้มเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็อยู่เงียบๆนะครับ อยู่เงียบๆอย่าเป็นที่ต้องสงสัยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่ก็จะเกิดขึ้นเองนะครับ คุณดูนะครับ เราจะทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องนะฮะ ไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้เราต้องรอรถคันถัดไปนะฮะ เพราะตอนนี้กาดเริ่มเดินเพ่นพ่านบนถนนแล้วนะฮะเดี๋ยวดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปนะฮะ เอาแล้วกาดมายืนบนถนนเต็มไปหมดแล้วนะฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย ชี้นู่นชี้นี่กันหมดแล้วครับเหมือนเห็นเหตุการณ์นะครับพยายามจะไม่อยากให้ตัวเองเป็นผู้กระทำผิดนะฮะ อ่าเขาถอยมาหมดเลยเฮ้ยเราอย่าไปเดินไปครับอย่าไปทำเราอย่าไปทำเป็นรู้อย่าไปทำเป็นเห็นครับไม่เอาฮะ อย่าไปทำเป็นรู้อย่าไปทำเป็นเห็นนะครับ ต้องรอรถคันหนึ่งมานะครับผมพอรถอีกคันหนึ่งมานะครับมันจะเข้าแผนเราเลยนะครับดูเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นอ่า ของที่เราต้องเก็บไปด้วยนะฮะก็น่าจะเป็นกระเป๋าเพชรนะครับผมฉะนั้นเราจะเอาไปด้วยนะครับ โอเค ในในภารกิจเราต้องเอามันกลับไปด้วยนะครับผมเราจะวางมันไว้ตรงนี้ก่อนนะ มาแล้วครับคันที่สอง สวบไปหนึ่งคนเรียบร้อยสองคนนะครับผมโอ้โห เปิดตัวเจ๊อย่างยิ่งใหญ่นะครับผมสู่คาสิโนนี้นะฮะเจ๊ออกมาอ๋อตายแล้วฉันฆ่าคนเลยก็นี่มันบังฉันฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยไปแล้วครับผมสองศพบนถนนนะครับตอนนี้กาดเต็ม เต็มหน้าคาสิโนไปหมดเลยนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าคาสิโนนะครับเราสังหารไปแล้วหนึ่งคนนะครับผม โอเคนะฮะเรายังไม่ได้ ใช้ปืนนะฮะเราไม่ต้องใช้ปืนนะฮะเรา สมมติฐานการ เกิดอุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับผมเอาแล้วครับ ตอนนี้มีคนมากมายอยู่เต็มถนนเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถโยนระเบิดไปได้หรือเปล่ารอบนี้นะฮะ ลองดูครับผม ตอนนี้คนมาดูกันเต็มเลยครับผม ตอนคนวิ่งมาลงมาดูกันเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ เอาละสวัสดีเจ๊คนสวน <laughs> เจ๊ใช่ไหมที่มากับรถที่ชนตำรวจสองคนเมื่อกี้น่ะ เจ๊จะรับผิดชอบเขายังไง เจ๊ไม่ต้องมามองผมดิโอ้ยยืนอยู่บนถนนกันเต็มเลยนะครับจังหวะนี้ มาแล้ว สิ่งที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะครับจังหวะนี้ มาแล้วโอ้โหมันเลือดเย็นมากมันมาช้าๆมันค่อยๆมามันเลือดเย็นมากดูนะฮะ ดูนะครับมันจะกวาดไปกี่ตัวนะฮะดูครับเอาแล้วนะฮะสลบเมือดไปหนึ่งนะครับไปแล้วก็ปึ๊บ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  โอ้โห สังหารหมู่เลยนะ โอ้โนตอนนี้กูไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับเนี่ยลุงลุงลุงหันไปดูก่อน ลุงหันไปดูหน่อยบอกเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยคนตายเฮ้ยคนตายเฮ้ยคนตายไปหมดเลย เอาแล้ว ลุงฟ้องเลยครับฟ้องเลยครับเห็นอะไรฟ้องไปเลยครับ ตอนนี้คนตายเต็มถนนไปหมดเลยนะครับผมโอ้โห เราไม่รู้เราจะรับผิดชอบยังไงทีนี้เอาแล้วคุณลุงไปดูในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนนะครับดูในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนนะครับผมอ่ามีการเช็คตายจริงครับผมตายจริงตายหมดแล้วนะครับ ลำบากครับผมลำบากกาต้องแบกศพเข้าไปนะครับผมตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับท่านน่ะท่านนี้นะฮะท่านนี้ยังไม่โผล่มานะฮะนี่ฮะ เรารอครับผมท่านนี้จะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะรอท่านตรงนี้เลยนะฮะ เราทำการสืบข้อมูลรู้ฟ้าดินรู้ฟ้าอากาศว่าท่านจะมาเมื่อไหร่เดินทางมาถึงที่นี่เวลาไหนเราคาดการณ์ไว้หมดแล้วนะครับ ฉะนั้นเราเลยไม่ต้องทำอะไรให้มันลำบากมากมาย ยืนเป็นยืนเห็นเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ก่อนครับผมลุงชี้ไม้ชี้โบชี้ชี้โต๊ะชี้ตึกชี้ไปหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถมาแล้วเฮ้ยถ้ามึงไม่หลบนะสามตัวมึงไม่รอดนะ เอาแล้วเอ้ยเซนดีครับผม <laughs> คนนั้นก็เซนดีวาสนาดีนะฮะทำให้รอดตายนะครับ แผล แผลเฮ้ยไม่ตายว่ะ เอ้ยมันเห็นเราแย่แล้วฮะจังหวะนี้ เอ้ย หยาบเลยครับจังหวะนี้ ไม่นะไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะแย่แล้วผม งานนี้ไม่โดนนะครับผม แต่ว่าทุกคนก็แตกตื่นอยู่นะครับผมแตกตื่นนะเอ้ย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  เอ้ยกาดเป็นอะไรของมันวะน่ะ เอ้ย ภารกิจล้มเหลวนะครับ ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะไม่ได้เลยนะครับเราแต่เราสามารถลอบสังหารได้อยู่นะครับผม โดยการมาตรงนี้ฮะ ทิ้งระเบิดครับ แล้วก็วิ่งหนีฮะ
Weird noise.
วิ่งแอบมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับมูฮัมหมัดถ้าเดินเข้าไปแล้วนะฮะมูฮัมหมัด แอบนี้ครับผมหยิบระเบิดขึ้นมาครับ ตืดครับผม เป็นโกโก้คันนะครับ เรียบร้อยครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับเห็นไหมครับภารกิจนี้ใช้แค่ระเบิดนะครับแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งของเราจะอยู่ที่ลิฟต์เลยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ตายแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับเราอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่บนเขาจะใช้ลิฟต์นี้ในการลงมานะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปหาเขาได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นเนื้อเกมแล้วเราจะไม่รู้จักที่ชั้นอ่ารู้จักชั้นที่เขาอยู่นะครับผม แต่ แต่เราคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะต้องลงมาจากลิฟต์นี้นะครับ เราจะใช้ลิฟต์นี้ในการสังหารเขานะครับ มาแล้ว อ่ะแล้วก็ในขณะที่รอนะครับเราจะมาดูนะครับว่าผู้ต้องหานะครับอยู่ชั้นเจ็ดนะครับผมอยู่ในห้องนะครับกำลังเดินเล่นอยู่นะครับตอนนี้เขาก็จะกินเวลาเราสักแป๊บหนึ่งเลยนะครับผม ก่อนเขาจะออกมานะครับเขาจะเขาจะไปลำนะครับผม ถ้าเขาลำเราก็จะรอนะครับรอ ให้เขาลำจนเสร็จ มันจะเดินไปไหนของมันนักหนามันเดินออกมาสักทีสิ เหมือนเขารู้ตัวนะครับว่าตอนนี้นะครับมูฮัมหมัดได้เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ อาจจะมีเหตุการณ์ว่าต้องไปเจรจากันเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ แต่ตอนนี้มีตัวแปรไปหมดแล้วครับผมก็คือเรานั่นเอง เอาละ เอาแล้ว ความตายกำลังมานะฮะ รอเลยครับผมรอเลยฮะ รอเลยฮะ มาแล้วครับ พอเขาเข้ามานะครับพอเขาปิดปุ๊บแล้วเขาก็จะตายทันทีนะครับกดลงปุ๊บเขาจะตายเลยปุ๊บ ผมจะเอาเขาขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยครับผมเป้าหมายของเราสำเร็จทุยสำเร็จเสร็จลุล่วงแล้วนะครับผมเราก็จะเอาปืนไปด้วยนะครับโอ้เย่เอาแกผ้าทั้งนั้นนะ ไปครับไม่จำเป็นต้องเจรจาครับเราภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ แต่ยังถูกต้องสงสัยอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมคิดว่า สงสัยเราไปมันก็เท่านั้น เย้ เสร็จภารกิจแล้วนะครับผม เดความสงสัยก็เป็นศูนย์นะฮะ <laughs> ผมคิดว่าให้มันเป็นศูนย์นะครับ อ่า ได้กระเป๋ามาด้วยนะครับผม กระเป๋าที่มี diamond อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีรถรอรับเราอยู่ตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย